สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dragon Raja นะครับ วันนี้มีกิจกรรมใหม่มานะครับ ก็คือเขตแดนมายานั่นแหละครับ แต่จริงๆมันก็คล้ายๆตรงระเบียงเกิดใหม่นะครับ คล้ายๆกันแต่ว่าของรางวัลเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอันนี้จะมี เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วยนะครับ ตรงนี้ตรงมุมตรงที่ฉลามนะครับก็คือเป็นตัวละคร เอ ไอ ที่จะเข้ามาร่วมสู้กับเรานะครับ ตัวนี้มันจะคือมันจะการันตีหนึ่งตัวสำหรับคนที่มาเปิดครั้งแรกนะครับ ก็คือจะได้ เอส อาร์ หนึ่งตัวเลยนะครับ แต่ว่าต้องลุ้นเอานะครับว่าจะได้ตัวไหนส่วนผมได้ แอสตา มานะครับ แล้วเราถ้าเราจะดูรายละเอียดเนี่ยเรากดเข้าไปตรงนี้เลยครับถามคำถามคือสุ่มตรงไหนก็คือตรงนี้นะคำนวณอัจฉริยะตรงนี้มุมขวาบนเอ้ยมุมซ้ายบนนะ ตรงนี้มันจะมีให้เราเปิดหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือมันจะการันตี เอส อาร์ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ครั้งเนี้ย เอส อาร์ เนี่ยดูแล้วน่าจะค่อนข้างยากน่าจะต้องเติมนะครับ อันนี้ก็จะได้ฟรีมาคนละหนึ่งตัวก็คือตัวละคร เอส อาร์ นะ พอเราได้ตัวละครมาแล้วนะครับ เราก็กดมาตรง เอ ไอ นะครับ ก็คือมาการการติดตั้งนะครับ ตรงนี้อ่าติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีอะไรหลาย ๆ แบบนะครับ อย่างเช่น skill เนี่ยก็จะคือโจมตีฝ่ายศัตรูทั้งหมดสร้าง damage กายภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่ปล่อย skill หนึ่งครั้ง damage บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด ห้า ครั้งนะครับ ไอ้ส่วน skill ช่วยเหลือเนี่ยตรงเนี้ยมันจะไม่แสดงผลนะ มันจะแสดงผลก็ต่อเมื่อมาอยู่ตรงคำว่าช่วยรบนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันคือเราต้องเปิดให้ได้อะเพิ่มอีกนะครับ มันถึงจะมีช่วยเหลือเข้ามานะอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะ อันนี้เปิดฟรีมานะครับ อ่ามันก็จะมีทั้งการอัพเวลนะครับ อัพเวลก็คือจะต้องหาเนี่ยเนี่ยหาพวกเนี้ยมาอัพเวลไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมจะพาวิธีไปดูวิธีหานะครับ แล้วก็จะมีอัพดาวอัพดาวเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ก็คือการหาเศษซ้ำมาอัพดาวนะครับ มันจะมีทั้งหมด ห้า ช่องนะ ตรงสัญญาณความมืดมิดนี่ก็คือ มันจะมีไอเนี่ยก็คือการเลื่อนขั้น เลื่อนขั้นก็คือจะช่วยบวก status พื้นฐานให้กับตัวแอสตาของเรานะครับ ก็คือตรงนี้มันจะมี status ฝั่งซ้ายมือบอกนะครับ ส่วนไอเนี่ยจะมีธาตุทั้งหมด ห้า ธาตุนะครับ จิตใจดิน น้ำ ลม ไฟนะครับ ให้เราอัพนำไปตรงที่ที่เราใช้ตัวละครเป็นหลักว่าเราใช้ damage หลักตัวไหนนะ อย่างเช่นซีซ่าเนี่ยก็จะเป็นลมนะครับ โจนชูจะเป็นไฟลูมินัสจะเป็นน้ำ ส่วนเอลี่เนี่ยจะเป็นจิตใจก็คืออันนี้ ให้เราอ่ะหาพวกเนี่ยไอเนี่ยไอสีทองทองเนี่ยมานะครับเนี่ยไอรอยหยักอะไรเนี่ยผมรอยประทับแสงหักเหนะครับคำถามคือหายังไงนะไอเนี่ยมีหนึ่งวิธีหาใช่ไหม รอยหักเหแล้วก็ ไอตา ตาสัญลักษณ์ยุบตัว แล้วก็ไอใบ อี พี อัพเวล นะครับ วิธีการหาคือมาตรงที่ ฝึกสลายตัวตรงนี้นะครับ มันจะมีตรงนี้นะ ไอ้กล่องตรงกลางเราเลยเนี่ย ก็คือมันจะ รับของคล้ายๆตรงระเบียงเกิดใหม่ คล้ายๆกันนะครับ ก็คือจะได้อันนี้ ได้นี้ไปครับ ที่เราใช้เป็นหลัก คือผมแนะนำก็คือ ถ้าเราเล่น damage ตัวไหนก็อัพตัวนั้นน่ะ นำไปเลยนะครับ ก็จะรับตรงนี้ได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าว่างก็เข้ามารับ ส่วนในตรงนี้ก็คือคล้ายๆเป็น Battle Pass ของเขานะครับ ตรงเนี้ยไม่มีอะไรมากก็คือต้องเติมเงินนะครับ แล้วก็เอาใบเนี่ยไปสุ่ม นะครับ มันก็จะมีอันดับให้ดูนะ ตัวนี้มันจะเป็นข้ามเซิร์ฟนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า เซิร์ฟไหนบ้าง แต่หลักๆน่าจะเป็น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เหมือนทั่วๆไปนะครับ ก็คือไอเนี่ยมันจะ เปิดให้เฉพาะคนที่เริ่มเล่นวันแรกนะครับ ส่วนใครที่เล่นเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่เปิดนะครับ แต่ก็มาดูข้อมูลได้นะครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันก็ต้องเข้าเซิร์ฟที่เราเล่นนะครับ นะ วิธีการเล่นก็คล้ายๆกันเลยครับ กดเข้าไป กดเข้าไปตรงนี้ไปด่านต่อไปนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนกันเลยเห็นไหม ก็คือท้าอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นต่อ ผมเล่นถึง หนึ่งขีดห้าสิบสอง แล้วก็ปล่อยทิ้งไปนะ ก็ยังชนะได้อยู่นะครับ
使命を果たせて何より。
พอจบแล้วเนี่ยนะ กดข้ามนะครับ
使命を果たせて何より。
พอกดข้ามแล้วเนี่ย มันก็จะได้ไอ้นี่ด้วยเห็นไหม ไอ้ที่ อัพเมื่อกี้ที่ผมพาไปดูนะครับ แล้วมันก็จะสุ่มนะ มันจะสุ่มได้ทั้งใบ อี พี ด้วยนะครับ
我来たり、我見たり、我征服す。
นี่ใบ อี พี จะได้ตรงนี้นะ ตามกล่อง สมมุติว่า ผ่านไปถึง ห้าขั้นเนี่ย ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบห้า หกสิบ อะไรเงี้ย มันก็จะมีกล่องตัวนี้เปิดมา แล้วเราก็จะได้ ใบ อี พี ไปอัพหุ่นยนต์ เอ ไอ ของเรานะครับ ส่วนปรับปรุงโครงสร้างผิดปกติเนี่ย ก็คือ มันต้องปลด มันต้องเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะปลดนะ มันจะมีด่านด้วยนะครับ อันนี้มันจะบอกว่า ให้เรากดดูตรงนี้ ตรงกลางซ้าย ตรงกลางบนสุดนะครับ ก็คือเครือข่ายเศษ เครือข่ายเส้นประสาทตรงนี้นะครับ กดเข้าไป มันก็จะถ้าเล่นหนึ่งถึงขีดสามสิบเนี่ย จะได้ใบสุ่มห้าใบ แล้วก็เพชรหนึ่งพันนะครับ แต่ว่ามันจะเปิด ไล่ๆไปนะ ก็คืออีกสี่วันเก้าชั่วโมงก็จะเปิดด่านที่สองตรงนี้นะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะ มีทั้งหมดห้าด่านนะครับ ก็จะได้ใบรวมเป็น สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าใบ แล้วก็ทั้งหมดก็จะได้ ห้าพัน เพชร แต่ว่าเราจะไม่ได้ทีเดียวไง เราจะทยอยได้ไปตามเวลาที่เขา กำหนดนะครับ ส่วนไอ้ตัวหุ่นยนต์ เอ ไอ เนี่ย
一緒に暖かい大地に身を委ね。
พอเราได้แล้วเนี่ย เรามา กดติดตั้งตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะไปช่วยเราสู้ทั้ง พี วี พี หรือว่า พี วี อี ก็แล้วแต่ตามที่มันลงได้นะครับ แต่ว่า พี วี พี เนี่ยมันจะช่วยเราทุกตานะครับ แต่ว่า พี วี อี เนี่ยจะมีบางด่านที่มันไม่ได้มาช่วยเรานะ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ พี วี พี มันก็แค่ ช่วยนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม status พื้นฐาน อะไรประมาณนี้นะครับผม กิจกรรมไอ้ตัวเนี้ยผมเชื่อว่ามันคือซีซั่นหนึ่ง แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงใช้เป็นซีซั่นสองนะ
一緒に暖かい大地に身を委ね、
เพราะว่าผมเล่นตั้งแต่วันแรกที่เปิด
至極の快楽を思う存分に楽しみましょう。
คือมันไม่มี มันเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับ วันที่สิบเจ็ด นะครับ วันที่สิบเจ็ดกันยา มันเพิ่งเข้ามาตอนตีห้านะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องใช้เป็นซีซั่นสองนะแทนที่จะใช้เป็นซีซั่นหนึ่งไปเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมี กิจกรรมอย่าลืมมาตีกันนะครับ ก็คือฝึกขอบเขตดาบ จะเปิดทุกวันพุธกับเสาร์นะ ตอนถ้าเป็นเวลาไทยก็จะเป็น หกโมงห้าสิบห้า หรือว่าเข้าไปทุ่มหนึ่งก็ทันนะ เพราะว่ามันจะมีนับถอยหลังอีกประมาณห้านาที ข้างนอกสองนาที ข้างในอีกสามนาทีน่าจะประมาณนี้นะ เข้าไปทุ่มหนึ่งนะครับกำลังดี ถ้าเราเข้าไปหกโมงห้าสิบห้ายังไงก็เข้าไปรอห้านาทีเหมือนกันนะครับ โอเค หลักๆน่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม
一緒に暖かい大地に身を委ね、
วงกตเขตมายานะครับ
至極の快楽を思う存分に楽しみましょう。
ลองเข้าไปเล่นกันนะครับถ้า เซิร์ฟของใครมันมีแล้วนะครับ เพราะว่าของรางวัลค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ